ใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าเร่งรีบนะคะ แต่อยากสวยดูไม่ป่วยในเวลาอันรวดเร็วนะคะ นี่เลยค่ะ ควรมีมากๆ พกไปเลยจากตลับเดียวจบนะคะ กับ TB Blush Blush Cream Tint 3 in 1 ทาได้ทั้งแก้มตาปากตอนนี้มีโปร 1 แถม 1 ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ คือสวยจริงและก็ใช้ได้จริงนะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อครีม tint ที่ทาแล้วกลืนเข้าผิวละลายกลายเป็น tint เบาสบาย ไม่ใช่เนื้อ creamy ทั่วไปที่ทาแล้วแบบว่าทาทับเครื่องสำอางแล้วเป็นคราบ อันนี้คือติดทนมากเดี๋ยวดูนะคะ นี่คือหน้าแต่สดๆ สีนี้คือสี Passion Nude นะคะ เบอร์ 1 ทาที่ปากก่อนเลย โอ้โห คือสีสวยสุภาพดูเป็นธรรมชาติทาแล้วเหมือนไม่ทา นี่คือสีแบบให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ เสร็จปุ๊บทาอะไรคะ ทาแก้มค่ะ ทุกคน เห็นไหมว่ามันเกลี่ยง่ายมาก นี่ขนาดใช้นิ้วเกลี่ยเห็นไหมคะกลืนเข้าผิวไปแล้ว เห็นไหมคะว่าผิวดูเป็นผิวไม่เป็นผงนะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราใช้บลัชที่เป็นเนื้อฝุ่นเนี่ยมันจะดูหน้าเป็นผงๆนะคะ แล้วที่สำคัญนี่ทาตาได้อีก สีสวยมาก ฮัลโหล ทุกคนคะ พอทาที่ตาปุ๊บ ตาสดชื่นไปเลยนี่ ทาใต้ตาอีกนิดนึงนิดนึงตรงนี้ อุ้ยสวยมาก ทุกคนคะ แล้วถ้าใช้กับตัวนี่เลยแปรงกามเทพจิ๋วนะคะ แถมนะคะ รีบสั่งซื้อเพราะว่าของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ นี่ขนสังเคราะห์เกรดพรีเมียมนุ่มและแน่นมากเห็นไหมคะ ขนฟูแล้วเขาเหมาะกับการใช้กับ blush ครีม tint มากๆ ถ้าใช้แปรงคือจบเลย เกลี่ยง่ายละมุนยิ่งกว่าเดิมอีกเห็นไหม แล้วติดทนมากนะคะ pigment สีคือแน่นมากติดดีกว่าเนื้อฝุ่นนะคะ แล้วก็เนื้อครีมทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น creamy เวลาทาทับเครื่องสำอางคือทาทับไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นด่างๆดวงๆใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมพี่แต่เติมแค่นี้ออกบ้านได้เลย คือจบทุกคนพกไปตลับเดียวหน้าไม่ป่วยแน่นอน แล้วอยากให้สวยเพิ่มนะคะทำอะไรรู้ไหมเติม gloss จบออกบ้านได้ มีทั้งหมดนะคะ 4 สีนะ สี Passion Nude เมื่อกี้เบอร์ 1 เบอร์ 2 Charming Red เบอร์ 3 นะคะ Orange Shine เบอร์ 4 Baby Pink สวยทุกสีใช้ได้จริงทุกสีนะคะ สามารถสอบถามสีเพิ่มเติมหรือขอดูสวอชสีได้จากแอดมิน ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ คุ้มมาก ๆ